สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเมธีพันวราธร รองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผน อาจารย์ประจำสาขาวิชาดุริยางคศาสตร์ไทยและเอเชีย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมครับที่เราไปดำเนินการในครั้งนี้ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของ ยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าการบริการวิชาการแก่สังคม แก่ชุมชนนะครับ เรามีการดำเนินการที่คิดว่าเราจะทำประโยชน์ให้กับชุมชนให้กับสังคม โดยใช้ศิลปะเป็นสื่อเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เราทำในครั้งนี้ครับ มันเป็นเรื่องของดนตรีไทย เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมไทย แล้วเราก็มุ่งมั่นครับว่าเราอยากให้เด็กไทยเนี่ยครับมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของรากฐานวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของดนตรีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับการที่ที่เราจะไป นำดนตรีไปสู่เยาวชนนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยเรื่องของการที่ได้รับการสนับสนุนครับ เราได้รับการสนับสนุนในงบประมาณจากกระทรวงนะครับผมก็มาจากสปอวนะครับ แล้วก็เราได้รับการ มอบหมายให้ดูแลพื้นที่ก็คืออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับในกิจกรรมที่เราจัดเนี่ยครับก็มีการบูรณาการกับการเรียนการสอนอยู่หลายวิชานะครับ วิชาแรกที่จำเป็นที่ต้องนำมาใช้ครับก็คือวิชาเรื่องของการปฏิบัติดนตรีนะฮะถ้าเป็นภาษาในเล่มของหลักสูตรนะฮะเราจะเรียกว่าวิชา practicum นะฮะก็จะเป็นลักษณะของการฝึกหัดดนตรีนะครับที่แล้วก็เรื่องของ pedagogy ต่างๆ วิธีการ สอนเรื่องของการปฏิบัติดนตรี เรื่องของวิชาที่สองที่จำเป็นที่ต้องนำมาบูรณาการก็คือตัววิชาเรื่องของ Music Technology ครับ ซึ่ง Music Technology เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่นำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับทำ Innovation ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์หรือตัววิธีการ method ต่างๆนะครับ พี่ๆนักศึกษาเนี่ยครับก็จะ ร่วมกันคิดดีไซน์ครับว่ากิจกรรมที่จะไปใช้ในการบริการวิชาการเนี่ยฮะจะต้องมีสื่อการเรียนการสอนอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งเป็นการสร้างสรรค์ตัวบทเพลง ขึ้นมานะครับสำหรับที่จะ ใช้สอนน้องๆนักเรียนครับผม ครับในส่วนของการบูรณาการที่เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี นะครับเราก็คงจะเน้นในเรื่องของการศึกษาครับผมเป็นเรื่องของ quality education นะครับการศึกษาเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับเมื่อทุกคนมีความรู้ความเข้าใจแล้วครับในเรื่องของการดนตรีครับมันเป็นเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมก็จะทำให้วัฒนธรรมไทยครับมีผู้ที่ได้เรียนรู้มีผู้ที่เราคาดหวังว่าจะเป็นผู้ที่อนุรักษ์และสืบสานต่อไป อันนั้นก็จะทำให้ลักษณะของการดำเนินกิจกรรมทางวัฒนธรรมครับมันจะเป็นไปอย่างยั่งยืน และอย่างต่อไปครับมันจะเป็นเรื่องของความสุขทางใจ เรื่องของ well-being นะครับ มันก็จะ ต้องถามครับว่าเมื่อเด็กๆเนี่ยครับรับฟังสดับรับฟังดนตรี หรือมี participation มีการเข้าร่วมในกิจกรรมทางดนตรีแล้ว เล่นดนตรีด้วยกันแล้ว เขามีความสุขนะครับ ซึ่งความสุขเนี้ย มันสามารถส่งต่อไป สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ เด็กๆ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วอะฮะ เราถอนตัวออกมาแล้ว เขายังเล่นดนตรีต่อได้ เขายังใช้แพทเทิร์นที่เราไปถ่ายทอดสอนให้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของวิธีการบรรเลงดนตรีนะครับ ทำอย่างไรสไตล์ของดนตรี นอกจากนั้นแล้วฮะ เรายังคาดหวังต่อไปครับว่าเด็กๆเหล่านี้ที่ได้รับการเรียนรู้เรื่องของดนตรีจากเราอะฮะไปประกอบอาชีพ ฉะนั้นเนี่ย เขามีความสุข เขามีความรู้ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะได้ประกอบอาชีพ ทำให้เขามีความมั่นคงในชีวิต และทุกอย่างครับมันจะเป็นไปได้ด้วยดีตามหลักนโยบายของ เอส ดี จี ครับ คือในเรื่องของการวิจัยงานสร้างสรรค์เนี่ยครับ ถ้าเราพูดแค่ประเด็นของการวิจัยก่อนนะฮะ ก็จะมีเรื่องของการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับชั้นเรียนครับ เราจะทำอย่างไรอะครับที่จะดีไซน์ตัววิธีการการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยให้มันเหมาะสมกับช่วงวัย เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราไปจัดทำอย่างเช่นที่เราไปทำที่โรงเรียนราชบำรุงศิลป์นะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์ มีแนวปฏิบัติในเรื่องของวัฒนธรรมแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะทำอย่างไรล่ะครับที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้ครับ มีความรู้ความเข้าใจหรือมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นในเรื่องของวิชาดนตรี เราก็สามารถจะเชื่อมโยงกิจกรรมเหล่านี้ครับเข้าไปกับการวิจัยได้ หรือแม้กระทั่งเราเริ่มคิดในเรื่องของ นวัตกรรมการเรียนการสอน สื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่ แต่ผมก็จะเริ่มคิดต่อไปอะฮะว่าสื่อการเรียนการสอนที่เราคิดเนี่ยครับ มันมีความเข้ากันได้กับพื้นที่หรือไม่ อย่างเช่นอำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดที่มีความ มากมายทางวัฒนธรรม ผมเรียกว่าความหลากหลายแล้วกันนะฮะดังนั้นเนี่ยความหลากหลายของเขาอะครับ เราดีไซน์นวัตกรรม เราคิดกิจกรรมไป มันต้องสามารถเข้ากับวัฒนธรรมของพื้นที่นั้นๆได้ดังนั้นในความเป็นไปได้ของวิจัยและนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันมีทางเป็นไปได้มากมายนะครับ รวมถึงงานสร้างสรรค์ เรารู้กันดีครับว่าในวัยเด็กอะครับ มักจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่และสนุกสนาน เรายังสามารถชวนเด็กๆเหล่านี้ครับ เด็กๆนักเรียนที่เราไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ สร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีแบบดั้งเดิม หรือดนตรีร่วมสมัย มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดครับ และนี่ก็คือชุมชนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปกรรมศาสตร์สร้างสรรค์เพื่อสังคม